ดังนั้นเครื่องนี้ผมมองว่าเอาตรงๆนะ ผมชอบสเปคนี้นะ CPU นั้น i5 12400F 6 Core 12 Thread การ์ดจอ 6650 XT สเปคมันไม่น่าเกลียดนะ เอาตรงๆ มันค่อนข้าง balance นะ 25,990 เนี่ยนะครับ รับเองทั้ง 4 สาขา ถ้าราคารวมส่ง 26,990 เฮ้ย มันก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่นะ ของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปีเต็มตรงนี้ ดังนั้นผมจะเริ่มเกมแรกอย่าง Call of Duty Warzone 2.0 นะครับ ที่ความละเอียด 2K เปิด FSR และปรับตรงนี้เป็น Ultra ที่เหลือปรับสุดหมด อุ้ย เอาดีเอาดีๆ มันสูงนะ 140 150 เลยเหรอ เอาดีๆ 130 เฟรม ตาย 135 เฟรมเปิด FSR ครับ แล้วถ้าผมปิด FSR ล่ะ พลังดิบล้วนๆ ล่ะ ยังยืนไหวอยู่ที่ 70 60 70 70 กว่าเฟรม 70 80 เฟรมประมาณนี้ โอ้โห พลังดิบ 100 เฟรม 2K งั้นเหรอ ถ้า 4K ครับ เปิด FSR ครับ ที่ balance นะครับเห็นไหมถ้า 4K เปิด FSR ที่ balance อุ๊ย 100 เฟรมว่ะ เฮ้ย เอาดี ปรับสุด มันก็ไม่แย่หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ happy นะ ผล test ไม่เคยโกหกใครครับ Marvel Spider-Man ครับ Spider-Man ที่ 2K ครับ เปิด FSR 2.1 ที่ balance นะครับ ปรับ Very High อยู่ละ โอ้โห เฟรม โอ้โห ไม่เปิด ray ภาพมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย เอาดีๆ อุ้ยมันลื่นอย่างเงี้ยร้อยโอ้โหแหละเป็น100เฟรมเหมือนกันนะ โอ้โห โคตรมันน่ะทำไมภาพมันสวยจังวะ นี่คือ Spider-Man ต่อมาครับ Cyberpunk 2077 2K ปรับภาพเป็น High ต้องเปิด FSR 2.1 ที่ balance นะ All High ว่ะ Isuzu All New อันนี้ Cyberpunk All High Cyberpunk All High
ซื้อพังโอไฮ
โอเค เปิด Ray Tracing ก้อนหนึ่ง เห็นปะอันเนี้ยเอา 2K ไปก่อน โอ้โห แสงและเงาฮะ 78 เฟรม ไหวนะ อุ๊ย 2K นะ 2K ปรับ High ทั้งหมด เปิด FSR 2.1 ที่ balance ไม่ได้แย่หรือเปล่า อ่ะ ต่อไปฮะ Red Dead Redemption 2 ฮะ นะครับ การปรับภาพเป็นไง กราฟิกนะ 2K ที่เหลือเป็น High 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 FSR 2.0 เนี่ย เปิดที่ balance นะครับ เป็น High 80 90 เฟรม อุ้ย เอาดี นี่ 2K นะ ประมาณ 100 เฟรม แล้วการเปิด FSR 2.1 เนี่ยนะ มันไม่ทำให้คุณภาพของภาพลดลง แล้วถ้าเราบ้าบอคอแตกไป 4K เอาไงวะเนี่ยอุ้ยเอาดีๆ 4K 63 เฟรม เอาดีๆ 4K 60 เฟรม ปรับ Ultra ที่ Texture ที่เหลือเป็น High FSR Balance 64 เฟรม 25,000 ให้ภาพมาเล่าเรื่องครับ FiveM เมืองแฟมครับแฟมในซิตี้ครับ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ กราฟิกเป็น 2K นะ FA เป็น on FSA เป็น X2 เอา 2K ก่อนนะ very high very high นะครับ นี่ 2K ก่อนนะ อยู่คนเดียวนะ 122 โอ้โห เอา 2K ก่อนนะ ไปด้วยกันนะ ก็ยังคงที่อยู่นะครับ มันอ่ะ 2K คนเยอะเทง่ายๆ 2K ปุ๊บขึ้นมา นี่เลเวลนะ คนเยอะ ไม่มีผลอะไร คนเล่นในเมืองเท่าไหร่ครับกำลังเข้ามา 266 คน ดังนั้นเนี่ย 2K ชิลนะ เอาละฮะ Need for Speed Unbound ครับ อันนี้ถ้าเราปรับมากราฟิกตรงนี้สังเกตดูว่ามันเป็น 2K นะครับ ปรับภาพใน Ultra ครับ เปิด FSR ที่ balance นะครับ นี่ 90 เฟรมครับ 95 เฟรม 2K ปรับ Ultra เปิด FSR 2.0 ที่ balance สุด 90 เฟรมตรงนี้ อ่ะ ต่อมาฮะ The Callisto Protocol อันนี้ใช้ Unreal Engine นะ option ตรงนี้ฮะ ในส่วนของกราฟิกครับ กลางนะแจ้งก่อนนะ 2K นะครับ ถ้าเป็น FSR เป็น balance ล่ะ แต่ก็ยังสูงอยู่ดีอ่ะ นี่เผื่อไว้นะเนี่ยร้อยเท่าไหร่อ่ะ108 เฟรมนะครับ นี่นะ กินสเปคนะเกมหนักเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เนี่ย นี่คือ The Callisto Protocol ครับ ต่อไป God of War ครับ Ultra อยู่แล้วนะครับ Ultra 2K FSR 2.0 ที่ balance 74 เฟรม 6 หุย 2K เห็นปะ74 75 เฟรมตรงนี้นะครับไม่แย่ใช้งานเอาละไปดีกว่า i5 12 400F 6 Core 12 Thread Cache 25 นี่คือ CPU base หลักที่เป็น i5 12 400F Core และ Thread ไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็เมนบอร์ดครับ เป็นตัวปกติ ASUS Prime H610 MK DDR4 นะครับ ก็แรมเหมือนเดิมครับ 16 GB ครับ จาก Kingston Fury 16 GB Dual Channel Bus 3,200 MHz เป็น 16 GB ตรงนี้ของใหม่ประกัน Lifetime นั่นเองนะครับ จาก Kingston Fury แล้วก็ตรงนี้ตัวการ์ดจอครับจะเป็น MSI ครับ AMD Radeon RX 6650 XT นะ ตัวนี้ Full HD RAM 8 GB PCIe 7.0 แล้วเป็นยี่ห้อ MSI มังกรแดงตรงนี้ Storage 256 GB ครับ จาก Lexar NM 620 ตัวนี้ประกัน 5 ปี แล้ว Read Speed นั้น 3,500 Meg Power Aerocool United Power 600 วัตต์ 80 plus ไว้ตัวนี้ นี่คือ power supply นะครับ 600 วัตต์ 80 plus ไว้ ตัวเคสสวย Antec NX 292 ข้างหน้าเป็นแบบ mesh อย่างเงี้ยก็คือดักลมได้ ดักฝุ่นได้เห็นปะ เอาละฮะ CPU Z ครับท่านผู้ชมครับไปดูดีกว่าป่ะ CPU เป็น Intel Core i5 12 400F Alder Lake Max TDP 65 วัตต์ Socket 1710 นาโนเมตร ตรงนี้ 72 ครับ Turbo สูงสุด 4.4 GHz ครับ Cache ตรงนี้รวมกันทั้งหมด 25 Meg 6 Core 12 Thread Mainboard ASUS Prime H610 MK DDR4 ก็ Memory ครับ จะเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 MHz ครับ SPD ก็เป็น RAM Kingston Chip Kingston นี่การ์ดจอจะเป็น AMD Radeon RX 6650 XT ครับ จาก Micro-Star International หรือว่า MSI นั่นเอง 7 นาโนเมตรฮะ RAM 8 GB DDR6 ตรงนี้ GPU clock ใน 1.3 ครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะ boost ไปได้ถึง 2.6 GB นั่นเองฮะประมาณนี้ครับ กับ iHAVECPU กับเครื่องนี้ฝากไว้ด้วยฮะ 25990 รับเองทั้ง 4 สาขาจาก iHAVECPU แล้วก็ 26990 รวมส่งทั้งหมด พร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมลาไปก่อนนะปวดหัวมากเลยวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ